ตอนที่ 82 ปอเนาะพ่อมิ่งตอนที่ 1
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ชุมชนที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัย ชุมชนบ้านพ่อมิ่ง อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีค่ะ คุณผู้ฟังคะที่ชุมชนบ้านพ่อมิ่ง เป็นที่ตั้งของปอเนาะเก่าแก่แห่งหนึ่งค่ะ ที่มีอายุเกือบ 50 ปี มีนักเรียนทั้งชายหญิง 2,500 กว่าคน ปอเนาะพ่อมิ่ง หรือโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่ง เป็นปอเนาะที่ให้นักเรียนพักประจำตลอดระยะเวลาที่เรียนค่ะ หรือว่าพักประจำอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ ตามแบบฉบับของปอเนาะที่คงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้ และนั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญมากประการหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดกิจกรรมโครงการต่างๆ ทั้งทางด้านการศึกษา การศาสนาและการพัฒนาที่ปอเนาะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริม และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน คุณผู้ฟังคะ เราไปรู้จักและรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของปอเนาะพ่อมิ่ง จากคุณมาริสาสมาแห หรือกะเราะนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งกันค่ะ
คุณผู้ฟังคะที่บ้านพ่อมิ่งของเรานั้นจะมีปอเนาะเก่าแก่และมีชื่อเสียงอยู่คือโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งหรือเราเรียกว่าปอเนาะพ่อมิ่งนั่นเองซึ่งก็เราเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังคนไหนกำลังฟังรายการเราอยู่ทุกคนก็จะรู้ทันทีถึงความเด่นของปอเนาะแห่งนี้เนื่องจากปอเนาะแห่งนี้เป็นปอเนาะที่มีชื่อเสียงในเรื่องการเรียนการสอนโดยเฉพาะทางด้านศาสนาและเป็นปอเนาะที่พิเศษกว่าปอเนาะอื่นๆเพราะว่าปอเนาะแห่งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องอาศัยอยู่ในปอเนาะไม่สามารถจะไปกลับได้นอกจากนั้นทางปอเนาะเขาจะอนุญาตให้นักเรียนกลับบ้านได้เดือนละครั้งแต่จะต้องมีผู้ปกครองมารับค่ะคุณผู้ฟังคะปอเนาะพ่อมิ่งมีความโดดเด่นและน่าสนใจอย่างไรเราไปฟังเสียงของบาบอคืออุสตาดอิบรอฮิมฮะซึ่งท่านเป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนแห่งนี้ค่ะเชิญฟังค่ะ Berkenaan dengan Pondok Pomeng kita ni, baba beri kejelasan kata Pondok Pomeng ni termasuk pada orang ramai boleh apa tak pada Pondok Pomeng ni.
Pondok Pomeng ini bagaimana salah satu pondok yang termasyhur bagi masyarakat sekitar di wilayah ini. Memanglah kalau kita tengok keadaan pun Pondok Pomeng ini semua orang kenal. Oleh kerana Pondok Pombeng ini adalah sebuah pondok yang lain daripada yang lain. Mana luar biasa sedikit dalam masalah cara berihan, cara apa. Di antaranya Pondok Pombeng ini ada semua pelajar yang belajar di Pondok Pombeng ini, dia mesti kena duduk di pondok. Maknanya duduk di asrama sekolah, asrama pondok. Sebab ya, kita tidak benar berulang-alik. Tujuannya untuk mendidik akhlak, mendidik supaya jemaah, mendidik supaya pelajar-pelajar tu kasih kepada ibadat, dan kita akan tekan dalam masalah Al-Quran, belajar kitab. Kemudian lain itu seperti sekolah-sekolah lain lah. Agama kita mengajar, agama dan saman. Jadi hak saman ni daripada ม.1 kepada ม.6. Agama ni daripada kelas ibtidaiyah sampai sanawiyah, iaitu daripada ibtidai sampai kelas 10 lah. Cucuk dan kitanya, kalau pelajar semua mesti semaya jemaah di masjid. Setiap waktu, 5 waktu ni mesti kena jemaah di masjid. Pelajar semua mesti kena belajar Quran. Pelajar semua ni mesti kena mengaji kitab. Wah, pada masa sekolah seperti lepas maghrib, lepas isya, lepas subuh, kada 40 minit. Kemudian tu baru pergi sekolah. Sekolah ni ramai-ramai lah. Itulah di antaranya. Jadi masalahnya pemeng ni, pokrong ni dia tak berat sangat lah. Mai tak pemeng kita beratnya. Kalau ustaz ni duk tolong dulai anak-anak dia, duk tolong padu anak-anak dia. Kita rasa lah. Lebih pada orang tua dia mau padu lagi. Lebih dia pada orang tua dia mau didik lagi, kita didik. Pada mana masyarakat apa kita di sini. Sebab kadang-kadang tu kena mai duk panggil oprom, kena duk panggil, kena hak liar tu ada. Dia sini dan kata tempat banbat, budak akhlak tak baik, budak malah, budak apa-apa ini. Tapi nak jadi sore-sore, nak jadi molek ni Allah. Letihnya, mana penatnya kita. Ada hak nak jadi tu jadi, hak tak mau jadi tu pasal mana-mana pun hak tak mau hilang penyakit tu. Tak ada akhlak, penyakit malas mengaji, penyakit malas semaya, penyakit ni lah. Banbat tu bukan masalah, bukan banbat ya safety, banbat jadi tam akhlak dan sebagainya. Tu di antara cudin kita di sini. Dan budak boleh dua-dua. Rebut pondok pun boleh, rebut sekolah pun boleh, saman pun boleh. Dan juga budak habis mohok tu kita tengok ada 60%, 65%, 70% teng budak ni hubung kok มหาวิทยาลัยหรัฐมหาวิทยาลัยเอกชนdalam ต่างประเทศหรือในประเทศ ada banyak bahasa ni. Ada juga hak bahasa nak hubung ke agama. Di agama ni pergi Jordan, yang ni Ordon, pergi ngaji di Egypt, pergi ngaji Malaysia, ngaji apa. Hak ni pun ada orang kemampuan lah. Ada orang duit ada dia pergi pakut ni. Orang duit tak ada ngaji dalam ni. Jadi kita tengok kita bahasa pumcai dah lah pelajar kita Kelas 10 tu laki-laki perempuan tu ramai kot setahun-setahun tu. Boleh duk sambung ke luar negeri, mana dalam negeri, luar negeri tu banyak orang. Nah, dan bagi saman pun kita duk usaha nak wi deh supaya orang ramai. Nak wi supaya sekolah tangrat, nak wi hambat wi deh. Pasal ni banyak juga boleh kita boleh den-den budak, boleh pergi Dubai, boleh ngaji saman ngaji apa tu. Pelajar kita banyak orang jugalah, kita rasa pemcai dah lah. Dan pembekang pun rasa pemcai dah kepada anak-anak dia dengan didikan kita tu. Ha, itu dah di antara didikan kita, kita didik di sini. Mana pondok Poming ni bukan saja beri ilmu, satu tempat yang mendidik manusia supaya menjadi manusia yang berguna kepada sangkum, kepada masyarakat, kepada agama, kepada negeri. Nah, itu dia. InsyaAllah kita nak didik lagu tu lah.
นั่นคือเสียงของบาบออิบรอฮิมซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งท่านได้ให้สัมภาษณ์เป็นภาษามาลายูซึ่งท่านได้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของนักเรียนโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามหรือปอเนาะพ่อมิ่งแห่งนี้บาบอเขาบอกว่าเด็กที่มาเรียนที่โรงเรียนนี้เมื่อจบชั้น10แล้วมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอียิปต์และก็ดูไบซึ่งโอกาสนี้เราคิดว่ามีไม่มากนักนอกจากนี้แล้วนักเรียนที่มาเรียนที่ปอเนาะพ่อมิ่งทุกคนเนี่ยจะมีความโดดเด่นหรือว่าจะมีความพิเศษกว่าปอเนาะอื่นๆตรงที่ว่าเรามาอยู่ที่ปอเนาะนี้กลางคืนเราก็จะได้เรียนกีตาบและละหมาดยุมอะห์ร่วมกันทุกๆเวลาอันนี้คือประโยชน์ที่สูงสุดของเด็กปอเนาะนอกจากนี้แล้วเมื่อมีการเสียชีวิตในหมู่บ้านหรือว่านอกหมู่บ้านก็ตามโดยเฉพาะในหมู่บ้านพ่อมิ่งเองนั้นเมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตเด็กปอเนาะจะมาละหมาดศพโดยการละหมาดศพในครั้งนี้จะเป็นการละหมาดฟรีเราไม่ต้องจ่ายเงินเราไม่ต้องให้ข้าวสารแก่เด็กซึ่งมีความพิเศษสำหรับคนพ่อมิ่งเราคิดว่าเป็นความโชคดีของคนพ่อมิ่งมากเลยมีปอเนาะที่เก่าแก่และก็มีปอเนาะที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งปอเนาะพ่อมิ่งเป็นปอเนาะที่ทุกคนยอมรับว่าสามารถสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดีมีวินัยมีคุณธรรมมีจริยธรรมและนักเรียนที่อยู่ชั้น 8 9 10 สามารถออกไปสอนตาดีกาให้กับเด็กๆหรือเยาวชนในทุกๆหมู่บ้านตามที่หมู่บ้านนั้นหรือตำบลนั้นต้องการค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงของคุณมาริสาสมาแหหรือกะเราะนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งค่ะ ที่เล่าให้เรารู้จักปอเนาะพ่อมิ่ง ปอเนาะที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการจัดส่งนักเรียนที่เรียนศาสนาชั้นสูงของปอเนาะไปฝึกสอนตามโรงเรียนตาดิกาในชุมชน และนักเรียนปอเนาะพ่อมิ่งก็ยังเข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนในการช่วยจัดทำกิจกรรมต่างๆตามความสามารถร่วมทำพิธีกรรมทางศาสนาในชุมชนอย่างในพิธีศพเมื่อมีคนในชุมชนเสียชีวิตนักเรียนปอเนาะพ่อมิ่งก็เข้าร่วมพิธีอ่านอัลกุรอานให้ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในชุมชนค่ะ คุณผู้ฟังคะการที่ปอเนาะพ่อมิ่งเป็นปอเนาะที่มีนักเรียนพักประจำอยู่ที่โรงเรียนนั้น นับว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่มีส่วนหนุนเสริมให้เกิดกิจกรรมโครงการต่างๆทั้งทางด้านการศึกษาการศาสนาวัฒนธรรมประเพณีและการกีฬาที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนซึ่งมีส่วนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนได้เป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ฟังคะแล้วเมื่อเกิดสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นในชุมชนปอเนาะพ่อมิ่งต้องปรับตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร บาบออิบรอฮิมฮะผู้รับใบอนุญาตของปอเนาะแห่งนี้ท่านมีแนวคิดและจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรติดตามรับฟังให้ได้นะคะในตอนต่อไปสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันอัศรารัตการันและคุณมาริสาสมาแหนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งต้องลาไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้สะท้อนเรื่องราวของชีวิตครอบครัวและชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัยสนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้